สำหรับฉันแม้นสิเอิ้นมัวมัวกะหากบ่ถือสา ธรรมดาธรรมดาแล้วแต่ไผถนัดเอิ้นก็เชิญตามใจเจ้าเอาจังใดก็บ่ว่าเด้อแม่ใหญ่สิมหาพิมพาหรือพระครูแล้วแต่เจ้าถนัดเว้าบ่ว่าหยัง เมื่อนี้ไม่ข้าง คือสิแม่นพิมพาสามแล้วละแม่ใหญ่เชิญติดตามฟังธรรมเทศนาเสียงร้องพิมพาสองเสาไว้มัดชิมไว้พ้นผ่านไปแล้วบัดนี้ไว้ชลาการพิมพาสามสืบไว้บ่ยอมให้พักเศร้า